สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายน 2564 ช่วงค่ำๆนะครับ ก่อนหน้านี้แอดมินได้รับการแจ้งผ่านคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมานะครับ แล้วล่าสุดตอนนี้ก็ไปเจอแหล่งข่าวจากมติชนออนไลน์นะครับ ย้ำนะครับว่ายังเป็นแค่แนวทางนะครับ ยังเป็นแค่แนวทางแล้วก็การคาดการณ์ ของ 1. โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และก็ 2 สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช.สภาพัฒน์นะครับ เขามีแนวทางอย่างไรนะครับ อันดับแรกโฆษกรัฐบาลบอกว่านะครับนายกรัฐมนตรีจะนัดทีมเศรษฐกิจประชุมพรุ่งนี้ นะครับ หารือเกี่ยวกับการประกาศปิดแคมป์คนงานมาตรการที่จะเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็โฆษกรัฐบาลแจ้งว่า จะมีการประกาศเลื่อนโครงการคนละครึ่งเฟส1ออกไปอีกหรือไม่นะครับ อันนี้ยังบอกไม่ได้ นะครับ แล้วก็จะมีการเยียวยาเพิ่มเติมหรือเปล่า อันนี้โฆษกรัฐบาลบอกว่ายังบอกไม่ได้ ทีนี้ไปดูทางฝั่งของสภาพัฒน์บ้างนะครับ ก็ให้ข่าวในทำนองเดียวกันกับโฆษกรัฐบาลคือพรุ่งนี้นายกนัดทีมเศรษฐกิจคุย ซึ่งก็รวมถึงสภาพัฒน์ด้วยนะครับ ทีนี้ หลักๆตามที่ฝั่งสภาพัฒน์ก็คาดการณ์ก็คืออาจจะมีการเสนอ ให้ เลื่อนโครงการคนละครึ่งเฟส1ออกไปก่อนนะครับ ย้ำนะครับว่าพูดถึงเฉพาะโครงการคนละครึ่งเฟส1นะครับ เลื่อนโครงการคนละครึ่งเฟสไม่ใช่เฟส1โครงการคนละครึ่งเฟส3ออกไปก่อน1เดือนนะครับ เลื่อนออกไปก่อน1เดือน จากเดิมจะเริ่มวันที่1กรกฎาคมก็อาจจะไปเริ่ม วันที่1สิงหาแทน แล้ว กรกฎาจะทำยังไงนะครับ ตอนนี้มติครม.เนี่ยมติครม.เมื่อวันที่1มิถุนาที่ผ่านมานะครับ เห็นชอบอนุมัติให้โครงการคนละครึ่งเฟส1เริ่มโครงการคือ1กรกฎาคม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าจะมีการเลื่อน ทางด้านของสภาพัฒน์รวมถึงกระทรวงการคลังจะต้องเสนอเข้าที่ประชุมครม.ภายในเดือนกรกฎาคม นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาประชุมกัน แล้ววันอังคารที่ 29 จะเสนอเข้าครม.ทันหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบ นะครับ ต้องรอติดตาม แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่สภาพัฒน์พูด แล้วก็อาจจะเป็นกระแสที่ทำให้พี่น้องประชาชนมีความหวังรวมถึงต้องระมัดระวังข่าวด้วยนะครับ ก็คือสภาพัฒน์แจ้งว่าอาจจะมีการเสนอให้เพิ่มวงเงินโครงการเราชนะ และ กลุ่มม33 เรารักกันนะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ผมย้ำว่านี่คือแนวทาง แล้วก็การให้ข่าวของโฆษกรัฐบาลและฝั่งสภาพัฒน์เท่านั้น เรื่องยังไม่ได้เข้าสู่ที่ประชุมครม.และที่สำคัญนายกยังไม่ได้คุยกับทีมเศรษฐกิจเลยนะครับ เพราะนั้นก็ฝากเตือนทิ้งท้ายว่าอย่าหวังเยอะนะครับ ถ้ามันแห้วมาแล้วมันจะแหมไม่รู้จะด่ากันยังไงนะครับ เอาล่ะ ผมอัปเดตความคืบหน้าให้แต่เพียงเท่านี้ ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์หน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงเลื่อน โครงการอะไรออกไปหรือไม่นะครับ หรือจะมีมาตรการอะไรใหม่เข้ามาหรือเปล่า ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะลืมเรื่องของการยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังไปชั่วขณะ มีอะไรอัปเดตใหม่เดี๋ยว Anews Time จะมารายงานให้ทราบ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆต่อไป สวัสดีครับ